ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ พาคุณผู้ชมมาที่ Alive Space ของ Toyota บนถนนบางนาตราดนะ ถัดจากเซ็นทรัลบางนามานิดเดียว จะพามาชมครับ การปรับปรุงใหม่ของ Toyota Altis นะครับ ใน model year 2023 ครับ มาครบทั้ง 4 รุ่นเลยนะ แต่เคนจะขออนุญาตเนาะแยกเป็น 2 คลิปนะครับ คลิปหนึ่งจะพาชมตัว 1.6G นะครับ แล้วก็ 1.8 Sport ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะ อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเคนจะพาชมรุ่นไฮบริดนะครับ Premium แล้วก็ GR Sport กัน ตอนนี้เขาเหลือแค่ 4 รุ่นย่อยนะครับ ทุกรุ่นย่อยเขาจะมีการปรับเพิ่มราคาเนี่ย 15,000 บาทอ่ะทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ แต่ก็จะมีการปรับเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ต่างๆนะครับในแต่ละรุ่นย่อยที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปชมกันว่าใน 1.6G นะครับและ 1.8 Sport นั้นมีการเปลี่ยนแปลงในจุดไหนบ้าง ส่วนใครที่อยากชมรุ่นไฮบริดเดี๋ยวเคนแยกไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ คันสีขาวนี้นะครับกับล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กสี monotone แบบนี้ก็จะเป็นรุ่น 1.6G นะครับ จริง ๆ แล้วมองไวๆเนี่ยก็แทบไม่ค่อยรู้เนาะก็จะเห็นว่าชุดการตกแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำที่เป็นพลาสติก สีดำด้าน ไม่ใช่สีดำ piano black นะครับ ส่วนคันด้านหลังนั้นคือ Altis ที่ไปแข่ง Nürburgring มา และปีนี้นะครับทีมของ Toyota Gazoo Racing เนี่ยก็ได้แชมป์ในรุ่น SP3 เนี่ยเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันนะ ตั้งแต่ปี 2020 21 22 23 แล้วก็ปีนี้เนี่ยขึ้นโพเดียมอันดับ 1 อันดับ 2 เลยในรุ่น SP3 ก็ต่อเนื่องนะความสำเร็จของทีมแข่งไทยในศึกการแข่งขันระดับโลก Endurance นะครับ Nürburgring 24 ชั่วโมงนี่คันนี้ก็คือ DNA รถแบบเดียวกันครับ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G คุณผู้ชมจะเห็นว่า เอ๊ะ ดูไม่ค่อยต่างกับรุ่น 1.8 Sport เท่าไหร่ใช่ไหมครับ โคมไฟหน้าก็จะสวยงามแบบนี้เนาะ แต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนจะไม่ใช่ LED ตรงนี้เปลี่ยนได้ไหม ร้านประดับยนต์มีคำตอบให้คุณนะครับ ขอบต่างๆด้านในเห็นไหมก็จะเป็นเหมือนโครเมียมนะ แต่ก็จะกัดลายไว้นะครับ ชิ้นโครเมียมต่างๆที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะช่วยเสริมลุคให้ดูแบบภูมิฐานนะครับ ดูพรีเมียม ชิ้นด้านข้างนะครับ บริเวณแก้มเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านในรุ่นนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะได้เป็นชิ้นโครเมียม แต่ก็แล้วแต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์การตกแต่งที่แตกต่างกันออกไป คันนี้นะครับจะใช้เครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับเบนซิน Dual VVTi นะครับ 125 แรงม้า 156 นิวตันเมตร เกียร์ก็จะเป็น CVTi เนาะ ทดไว้ 7 สปีดด้วยกัน เออสีขาววันนี้พอโดนแดด อึมครึมอึมครึมแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ด้านหลังจะเป็นรุ่นไฮบริดพรีเมียมนะ ก็เดี๋ยวพาชมกันในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในรุ่น 1.6G คันนี้นะครับ คุณจะได้ล้อแม็กที่เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับ ยางที่ติดมาเป็น มิชลินนะครับ Primacy 4 เลยนะ 205/55 R16 มีในส่วนของหน้าจอภายในนะครับ ที่เขาจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto เนี่ยให้มาแบบ Wireless ด้วยนะ มีการเพิ่มช่องชาร์จไฟ USB 2 ตำแหน่งที่ตอนหลังนะครับ มี T-Connect เบาะหลังปรับพับ 60-40 ได้แล้วนะ เพิ่มที่เก็บเอกสารด้านหลังเบาะผู้นั่งตอนหน้า มีกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 ตำแหน่ง แล้วก็จะมีสี Metal Stream Metallic เพิ่มเข้ามา นี่คือความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ นี่กระจกข้างฝั่งไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ trim การตกแต่งเนี่ยจะเห็นว่าตัวขอบกระจกต่างๆของเขาก็จะมีทั้งชิ้นที่เป็นโครเมียมเห็นไหมด้านบน นะครับก็จะเป็นโครเมียม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีดำมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะรูกุญแจแบบนี้นะครับ กระจกด้านข้างจะไม่มีในส่วนของ Blind Spot Monitoring มาให้นะครับ แล้วก็ไม่มีกล้องรอบคันมาให้ แต่ว่าจะมีกล้องด้านหลังที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่เนาะ เขาก็จะมีการเพิ่มกล้องด้านหลังมาให้ตรงนี้นะครับ trim การตกแต่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโครเมียม ส่วนด้านบนของชิ้นโครเมียมเนี่ยจะมีการกัดลายเห็นไหม ก็ดูแบบหรูหรานะฮะ ดูภูมิฐานขึ้นเนาะ แล้วก็จะเห็นว่าที่กรอบไฟท้ายนะครับ จะมีริ้วมีครีบสำหรับตัดลม เช่นเดียวกับบริเวณตรงเสา A ด้านหน้าก็จะมีครีบที่ใช้ตัดลมด้านข้างเหมือนกัน เซ็นเซอร์กระยะด้านหลังนะครับ 2 ตำแหน่ง เพิ่มมาในรุ่น 1.6G คันนี้ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ อยู่บริเวณนี้ ไม่มีชิ้นการตกแต่งอะไรมากมายนะครับ คันนี้ก็จะมา โล่งๆเลยนะด้านหลังรอบคัน ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งออปชันที่มีการปรับเพิ่มมาใน model year ปีนี้นะ นี่เบาะด้านหลังที่สามารถปรับพับ 60-40 ได้ ปรับพับได้แต่ว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีโหนกอยู่เห็นไหม มันจะไม่ได้พับแบบเป็นชิ้นเดียวกับด้านหลังนะครับ มันจะมีความต่างระหว่างเบาะนั่งตอนหน้ากับตัวพื้นที่เก็บสัมภาระ trunk ด้านหลังอยู่ นี่คุณผู้ชมดูตรงนี้อาจจะเห็นชัดกว่า หนาอยู่พอสมควรเลยนะ ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดนะครับของการปรับฟังก์ชันให้เขาพับเบาะได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะพับราบพับเรียบไปทั้งหมด ไฟส่องสว่างในพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นไฟสีเหลืองแบบนี้เนาะ นี่ดูด้านนี้จะชัดเลยนะครับว่า เขามี พื้นที่ที่ปูดอยู่ของตัวเบาะเนี่ยพอสมควรเลยนะครับมาดูกันที่ภายในของตัวรถกันดีกว่า ด้านหลังนะครับ บริเวณแผงประตูเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูป นะครับ ทั้งหมดเลยเห็นไหม จะมีแค่ตรงนี้นะครับที่หุ้มหนังเดินตะเข็บไว้นิดหน่อย ก็จะแบบดูไม่ได้หรูหรามากเลยเป็นพลาสติกนะครับลำโพงภายในก็จะมีแค่4ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ที่วางเอกสารต่างๆเนี่ยของตัว เบาะนั่งเนี่ยจะมีแค่ฝั่งผู้โดยสารเท่านั้น ฝั่งผู้ขับขี่จะไม่มีนะครับแอร์ตอนหลังช่องจ่ายไฟด้านหลังเนี่ยจะเป็น USB-C มาให้2ตำแหน่งนะมีแอร์หลังนะ 1.6G ที่เท้าแขนตรงกลางไม่ลอยตัวนะ ห้อยลงมาแบบนี้ ส่วนตัวก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับที่เท้าแขนที่มันเป็นแบบห้อยตัวนะครับ น่าเสียดายอะ นอกจากนะครับที่ ชาร์จไฟบริเวณนี้แล้วเนี่ย ถ้าเปิดใต้นี้มาเนี่ย ก็จะมี USB-C อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ กับ 12 โวลต์อีก จะไม่ได้ลึกมากนะครับ บริเวณด้านหน้าคุณก็จะได้ในส่วนของหน้าจอ Infotainment นะครับ ขนาด 9 นิ้วเพิ่มเข้ามา แล้วก็ดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็มองไวๆอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างไปจากรุ่นย่อยอื่นมากนักนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คนที่ซื้อรุ่นนี้อาจจะรู้สึก เอ๊ะยังไงซิก็คือนี่ครับ เรือนไมล์เนี่ยคุณผู้ชมลองดูเรือนไมล์เขาเห็นไหม ซ้ายก็เป็นเข็มวัดรอบนะครับ ตรงกลางเป็นวัดความเร็วแบบเข็มที่ดูแบบโอ้มันดูไม่เข้ากับดีไซน์รถเลยมันมีแบบอื่นที่ดูดีกว่านี้อีกแน่ๆ ช่วยแบบเอาที่ดูดีกว่านี้ได้ไหม ด้านขวาก็จะเป็นหน้าจอ MID นะครับ ขนาดเล็กประหลาดดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าใกล้ๆกันอีก ครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็บริเวณ แดชบอร์ดนะครับคอนโซลตรงนี้เนี่ยก็ยังคงปูดออกมาเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยตัดสินใจ ไม่ซื้อ Altis เพียงเพราะว่าเนี่ยครับแดชบอร์ดเนี่ยเขาปูดออกมาทำให้เวลานั่งอ่ะบางทีเข่ามันชน เวลาขึ้นลงเข่ามันขูด ซึ่งส่วนตัวผมก็เป็นนะ จะเรียนคุณผู้ชมตามตรงว่าส่วนตัวผมก็เป็นเวลา นั่งรถทดสอบแล้วแบบมันจะรู้สึกว่า เข่าแข้งมันติดไปซะหมดนะครับ มาดูกันที่แผงประตูด้านหน้านะครับ ก็จะเหมือนกับด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังเดินตะเข็บ ตรงบริเวณอื่นเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แต่แผงประตูด้านบนเนี่ย เขาก็จะหุ้มหนังเดินตะเข็บมาให้นิดนึงนะ ดูดีอยู่นะครับ เบาะนั่งก็จะไม่มีเบาะไฟฟ้าในรุ่นนี้นะ 1.6G ได้เป็นเบาะปรับมือ แต่ว่าดีไซน์เบาะเนี่ย ก็จะดูไม่ได้แตกต่างกับรุ่นอื่นมากนักนะครับ เบาะสีดำเบาะหนังเดินตะเข็บมาให้ 1.6G ไม่ใช่ว่าเป็น 1.6G แล้วเบาะผ้านะ ได้เบาะหนังเหมือนกันนะครับ ระบบต่างๆ บริเวณนี้ก็จะมีตัว parking sensor รถคันนี้จะไม่มี ในส่วนของ safety sense มาให้นะครับ กระจกหลังก็จะเป็นกระจกหลังที่ตัดแสงอัตโนมือด้วย รวมถึงม่านบังด้านบนเนี่ย ก็จะไม่มีไฟนะครับ มีแต่กระจกนะ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารของเขา ก็จะเป็นสี warm white สี warm light แบบนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction เนี่ย จะมีฟังก์ชันการควบคุมแค่ในส่วนของ ระบบ Infotainment เท่านั้น ด้านขวาไม่มีอะไรเลย เพราะอย่างที่บอกว่าไม่มี Safety Sense ไม่มีระบบช่วยเหลืออะไรต่างๆ อื่นๆนะครับ แบบรุ่นอื่นๆที่เขาควรจะมีเบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบนี้ <laughs> โอ้ยเบรกมือนะครับที่วางแก้วต่างๆ ดีไซน์ของบริเวณคันเกียร์เนี่ยก็ยังเหมือนรุ่นอื่นๆแหละ แต่ว่าก็อาจจะได้เบรกมือแบบนี้นะครับ แล้วก็บริเวณที่วางโทรศัพท์เนี่ย ก็จะไม่มีฟังก์ชันของตัว wireless charging เข้ามานะ นี่คือในรุ่นของ 1.6G นะครับ การปรับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็น การปรับแบบ manual นะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมดขึ้นลงเข้าออกนะครับ 4 ทิศทาง ระบบปรับอากาศเป็นแบบนี้มี Air Auto แต่ว่าเป็นโซนเดียวนะ อ่ะ นี่คือ 1.6G นะครับ กับเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร ก็มีการปรับราคาขึ้นมานะครับ 15,000 บาทนะ โดยราคาในรุ่น 1.6G เนี่ย จะอยู่ที่ 894,000 บาทนะครับ ก็ ราคาขนาดนี้ภายนอกอะ่ะผมว่าโอเคนะ ดูดี ใครที่จะเอาไปใส่แม็กใหม่มันก็ได้แหละ แต่ว่าเรือนไมล์เนี่ยค่อนข้างที่จะปวดใจเหมือนกันนะครับ จะพาไปชมครับ 1.8 Sport กันอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับของ เครื่องยนต์เบนซินครับ สีเทาคันนี้นะครับจะเป็น 1.8 Sport CVT นะครับ คัน 1.8 Sport เนี่ยก็เพิ่มมา 15,000 บาทเหมือนกันนะครับ เป็น 979,000 บาท จะมีส่วนต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยในระดับหนึ่ง ความเจ๋งคือใน 1.8 Sport จะได้ Toyota Safety Sense เพิ่มเข้ามาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะไม่ใช่โปรเจคเตอร์ฮาโลเจนแล้ว ก็จะได้เป็นไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ลองดูในส่วนของไฟ Daytime Running Light ของเขา คันนี้มีกุญแจก็จะได้เห็น ไฟหน้าของเขาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าโคมเนี่ยแตกต่างไปจากตัว 1.6G เลยนะ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่ ไฟ Daytime ต่างๆ แตกต่างกันไปเลย แล้วก็แน่นอนว่าในส่วนของการตกแต่งเนี่ยก็จะดู หรูหรายิ่งขึ้นเห็นไหมพวกกรอบโครเมียมด้านในเนี่ยลักษณะเนี่ยเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวโคมเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปครับ รวมถึงที่บริเวณแก้มของเขา คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็กรอบด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นชิ้นโครเมียมแล้ว ชิ้นการตกแต่งกระจังด้านหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำ Piano Black นะครับ แล้วก็เป็นกระจังด้านหน้าดีไซน์ใหม่ด้วย Polygon Design ก็จะมีความเป็น 3 มิตินะครับ เป็นก้อนๆเนี่ย เป็นก้อน เป็นก้อน เป็นก้อนขึ้นมา ด้านข้างหนาๆ แล้วก็เข้าไปถี่ที่ด้านตรงกลางนะครับ มีช่องดักอากาศต่างๆนะ สำหรับ 1.8 Sport นะครับ แน่นอนเครื่องยนต์ก็จะแตกต่างกับ 1.6G อยู่แล้วนะครับ 1.8 Sport คุณจะได้เครื่องยนต์ 140 แรงม้า 177 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์ Super CVTi ทำงานคู่กับระบบ GAI Shift Control มาพร้อมกับ Sequential Shift นะครับ สามารถทดนะครับ ตบเกียร์ขึ้นลงเองได้เนี่ยทั้งหมด 7 จังหวะด้วยกัน ก็จะตั้งแต่รุ่น 1.8 Sport ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ที่จะมีการปรับในส่วนของกระจังด้านหน้าที่เป็น Polygon Design เป็นดีไซน์ใหม่สำหรับ Altis ใน Model Year 2023 นะครับ มีการปรับดีไซน์ไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่นะครับ คิ้วด้านข้างเนี่ยที่ผมบอกไปใน 1.6G เนี่ยก็คือบริเวณเนี้ยนะครับเขาจะมีการปรับดีไซน์ใหม่ด้วยรวมถึงนี่เลยล้อแม็กดีไซน์ใหม่นะครับ 1.8 Sport คุณจะได้ล้อแม็กที่เป็น two-tone แบบนี้ เป็นสีเงินตัดกับสีเทานะ ไม่ใช่สีดำนะครับ ยางเป็น Michelin Primacy 4 เหมือนกัน แต่ว่าล้อแม็กจะเป็น 17 นิ้วนะครับ 225/45 R17 ดิสเบรกด้านหน้า ดิสเบรกด้านหลัง ช่วงล่างก็ MacPherson Strut ด้านหลังก็ Multi Link Double Wishbone เหล็กกันโคลงทางด้านหน้าด้านหลังอยู่แล้วนะครับ ซุ้มล้อด้านใน เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกมาเลยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับกระจกด้านข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถที่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้ มีการฝังไฟเลี้ยวไว้เรียบร้อยเลย มือเปิดประตูยังคงเป็นโครเมียมอยู่ แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นว่าลักษณะการตกแต่งเนี่ย 1.8 Sport กับ 1.6G เนี่ย คล้ายๆกันเลยนะครับ ครึ่งบนของหน้าต่าง เป็นโครเมียมนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยยังเป็นพลาสติกสีดำด้านอยู่ เสา B เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ มองไวๆไม่ได้ต่างกันนะ ต่างกันแค่พวกชิ้นที่เป็นสีดำเงากับบริเวณโคมไฟเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยเหมือนกันนะครับ พวก ครีบที่ใช้ตัดอากาศที่เสา A ที่กรอบไฟเลี้ยวด้านหลังชิ้นโครเมียมเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนกันเลยดำเป็นโครเมียมเงานะครับ แล้วก็กัดที่ครึ่งด้านบนแบบนี้ เหมือนกับ 1.6G เลย เซ็นเซอร์กระยะด้านหลัง 2 ตำแหน่งนะครับ มีกล้องมองภาพด้านหลัง ยังไม่มีกล้องรอบคันนะ ยังไม่มีกล้องรอบคันมาให้ แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยคุณจะได้จอเครื่องเสียง 9 นิ้วที่ด้านใน แล้วก็มี Safety Sense เพิ่มเข้ามานะครับสำคัญที่สุดเลยคือตัว Safety Sense เนี่ยแหละที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ทรังเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ อ่ะลองดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ด้านหลังเบาะเนี่ยเหมือนกันเลย มีที่เท้าแขนเหมือนกันเลย ที่เท้าแขนก็ห้อยตัว เหมือนกันเบาะนั่งสีดำนะครับ เดินตะเข็บสีขาว การตกแต่งที่แผงประตูเนี่ยจะแตกต่างกับตัว 1.6G นะ เพราะว่าคันนี้ 1.8 Sport นอกจากหุ้มหนังเดินตะเข็บบริเวณนี้แล้ว จุดนี้ก็จะบุนุ่มเดินตะเข็บด้วย เป็นตะเข็บสีดำนะครับ ที่กรอบเนี่ยครับเป็นสีดำ piano black มาให้ด้วยนะ แอร์หลังมีนะครับ แล้วก็ช่องจ่ายไฟด้านหลังเนี่ย2ตำแหน่งเป็น USB-C มาให้ เบาะนั่งด้านหน้านะครับ ในรุ่นนี้สำหรับผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยยังคงเป็นเบาะที่เป็นปรับด้วย manual อยู่นะครับ ต้องเป็นฝั่งไฮบริดแล้วที่คุณจะได้เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารเนี่ยที่เป็นปรับด้วยไฟฟ้า แล้วก็มีlumbar support นะ เนี่ยแต่การตกแต่งจะแตกต่างกันไปเห็นไหมเขาก็จะดูสปอร์ตขึ้นนะตามชื่อรุ่น 1.8 Sport เนี่ยสีดำ piano black ตัดกับสีเทานะครับ การหุ้มหนังเนี่ย เหมือนกันบุนุ่มนะครับ บุนุ่มเดินตะเข็บ แต่ว่าเนี่ยคุณก็จะได้การตกแต่งที่มันดูสปอร์ตขึ้น เป็นสีดำแบบนี้เข้ามานะครับ แผงแดชบอร์ดต่างๆเนี่ยยังเหมือนกันนะ ดู ไอ้โหนกตรงนี้ไอ้โหนกอันน่ารำคาญของ Altis เนี่ยมันสวยแต่พอใช้งานจริงมันก็ติดแข้งติดขากันเกินไปหน่อยนะครับหุ้มหนังเดินตะเข็บสีดำแล้วก็trim การตกแต่งเนี่ยของแดชบอร์ดคุณจะเห็นว่าเป็นสีดำ piano black แบบนี้แหละ รับกับตัวหน้าจอ 9 นิ้วใหม่นะครับ แล้วก็บริเวณคอนโซลควบคุมแอร์ที่จะเป็นสีดำเงาเหมือนกัน ที่วางโทรศัพท์ตรงนี้ ในปีนี้เขาตัด Wireless Charger ออกไปแล้ว ไม่มีแล้วนะ Wireless Charger ใน 1.8G เป็นต้องชาร์จสายอย่างเดียวนะครับ มีโหมดสปอร์ตนะครับ บริเวณคันเกียร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้ครบถ้วนใน 1.8G เห็นไหมมันก็จะเน้นการใช้งานที่ขับเองมากขึ้นนะครับ เป็นแบบต้องการรถที่ดูภูมิฐานหรูหรามากขึ้น สีดำเงาตกแต่งด้วยสีเทานะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เกียร์ CVT สามารถที่จะตบลงมาแล้วก็ manual shift ไปได้ด้วยการตบเข้าหาตัว บริเวณที่เท้าแขนครับ เหมือนกับคันนู้นแหละนะครับ USB C 1ตำแหน่งนะครับ 12 โวลต์ 1ตำแหน่ง บริเวณที่เท้าแขนก็หุ้มหนังมาให้นะ เบาะเบอร์อะไรเนี่ยก็จะเป็นสีดำเดินตะเข็บสีขาวแบบนี้นะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ คุณจะได้เบาะนั่งที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม lumbar support มีไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ บริเวณนี้แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็น multifunction แล้ว ฟังก์ชันก็จะเยอะขึ้นกว่า 1.6G เยอะเลย เพราะว่าคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Safety Sense เข้ามาด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายเห็นไหมควบคุม Infotainment เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับคำสั่งเสียงของเขาจะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายตรงนี้ ส่วนฝั่งขวานะครับแน่นอน Safety Sense Safety Sense นะครับตัว Cruise Control ตัว Lane Keep แล้วก็บริเวณการควบคุมของฟังก์ชันเครื่องเล่นเพลง ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ กระจกด้านหลังตัดแสงอัตโนมือนะครับ มีกระจกบริเวณด้านหลังที่บังแดด แต่ยังไม่มีไฟส่องสว่างมาให้ ไฟส่องสว่างภายในตัวรถนะครับ ก็จะเป็น warm light แบบนี้ แต่ว่าเรือนไมล์เปลี่ยนไปแล้วนะคุณผู้ชม เรือนไมล์ของเขาเนี่ยคุณจะได้เป็นหน้าจอตรงกลางนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบ TFT แล้ว ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นวัดรอบวัดความเร็ว มีส่วนที่ยังเป็นเข็มอยู่ แต่หน้าจอ MID ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วขนาดใหญ่เลย มีในส่วนของ Rear Cross Traffic Alert นะครับ Blind Spot Monitoring มาให้ แล้วก็กระจกด้านหน้าของรถคันนี้ก็จะได้กระจกด้านหน้าของเขาเนี่ยที่เป็น Acoustic Glass ด้วย แตกต่างไปจาก 1.6G นะ Blind Spot นะครับลายลายอยู่ปลายกระจกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Blind Spot กระจกหน้าเป็น Acoustic Glass ตัดเสียงรบกวนให้ หน้าจอ 9 นิ้วนะครับ มาใหม่เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Toyota Safety Sense ก็จะเพิ่มเข้ามาในรุ่น 1.8 Sport คันนี้นะครับ Safety Sense ใน 1.8 Sport มีอะไรบ้าง ปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ Pre-Collision System Lane Departure with Steering Assist นะครับ Lane Pacing Assist แล้วก็ Dynamic Radar Cruise Control ที่จะเป็นแบบ All Speed ด้วย ก็คือเทียบเท่ากับรุ่นไฮบริดเลย ไม่ต้องกลัวแล้วว่าซื้อ 1.8 Sport แล้วออปชั่นไม่เท่ากับรุ่นไฮบริดนะครับ ในปีนี้เนี่ยเขามีการปรับให้ออปชั่นเท่ากันแล้ว เฉพาะในส่วนของ Safety Sense นะ นี่คือนะครับรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของ 2 รุ่นนะครับในฝั่งเครื่องยนต์เบนซินก็คือ 1.8G และ 1.8 Sport ครับ แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าผมจะแยกเป็น 2 คลิปเนาะว่านู่น 1.6G 1.8 Sport ก็คือคลิปนี้นะครับ ส่วนที่เป็นไฮบริดเนี่ยอีก 2 รุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงในปี 2023 เช่นเดียวกันเนี่ยผมจะแยกไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะใครที่สนใจจะดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเลื่อนหากันไกลๆนานๆนะครับ ทุกรุ่นมีการปรับราคาเพิ่ม 15,000 บาทนะครับ เริ่มต้นที่ 894,000 บาทในรุ่น 1.6G นะครับ ส่วนคันเมื่อสักครู่นะครับ 1.8 Sport ก็จะอยู่ที่ 179,000 บาท เพิ่ม Safety Sense มาให้แล้ว ฟังก์ชันก็ถือว่าครบครันสำหรับ Safety Sense ใน Generation ปัจจุบันนะครับ ส่วนรุ่นไฮบริดนะครับ Hybrid Premium 1,009,000 บาท อีกหนึ่งรุ่นครับ คันแดงนี่ Hybrid GR Sport นะครับ 1,129,000 บาท ปรับตรงไหนเพิ่มอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูในอีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปพาชมนะครับ อาจจะไม่ได้ลง detail รายละเอียด แล้วก็ข้อมูลความคิดเห็นอะไรมากมาย มาชมกันไวๆว่าในปีนี้คุณได้ออปชันอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง จากราคาที่จ่ายเพิ่ม 15,000 บาทใน Toyota Altis กดไลค์ Subscribe แชร์ให้เคนด้วยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ